ถ้าคุณไม่เชื่อลองฟังคลิปนี้ให้จบ ส่วนใหญ่คนแต้จิ๋วมักจะมีนิสัยดังต่อไปนี้ เช่น ตาอวยตัวตัวเซีย ตาอวยคือพูดจาตัวตัวเซียก็คือเสียงดัง ตาอวยตัวตัวเซีย ชอบพูดเสียงดัง บางทีคนแต้จิ๋วเขาคุยกันเนาะ เราก็จะคิดว่าทะเลาะกันอยู่นะเสียนาลอเซียวแมเซียวแมก็คือการทะเลาะกัน และนิสัยที่สองเจียบุงเจียแม่แหม่เจียแม่แหม่เจียบุงก็คือกินข้าว เจียแม่แหม่ก็คือกินเร็วๆ เวลากินข้าวมักจะกินเร็วๆ แล้วทำไมต้องกินเร็วๆ เพราะว่าต้องรีบกินให้เสร็จแล้วรีบไปทำงาน แม่แหม่คือจอคังขวย เจียแม่แหม่เจียติ๊กแม่แหม่คือจอคังขวย จอคังขวยก็คือไปทำงาน และจะมีนิสัยอีกอันหนึ่งก็คือเจงมุงคีจ่าจ้าจ่าแช่ เจงมุงคีจ่าจ้าจ่าแช่ก็คือตื่นเช้าๆทุกวันเลยนะ ตื่นเช้าๆเพราะว่าต้องขึ้นมาทำงาน หลักเลาะจอคังขวย หลักเลาะคือขยัน จอคังขวยก็คือทำงานนะ ต้องตื่นเช้าๆจ้าจ๋าขี่ไหลจ้าจ๋าขี่ไหลก็คือตื่นเช้าๆ และนิสัยสุดท้าย อู่ซิงเอง อู่ซิงเอง รักษาคำพูด ตามีไก่ จูเด็กคือจ๋อ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ต้องไปทำเก่าจ๋อเก่า พูดแล้วต้องทำให้ได้ ตาเก่าจ๋อเก่า สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติม เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะมีคอร์สเรียนแบบตลอดชีพออนไลน์ ใครที่สนใจทัก inbox เข้ามาหรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ